ยางพาราสายพันธุ์ไทย ยางพาราที่ว่าออกน้ำดีที่สุดในปี 2025 เนาะ ก็คืออยู่นี่ เบื้องหลังของทิดแสงนี่เนาะ เป็นยางพาราสายพันธุ์ไทยที่ว่าผสมเนาะ ทิดแสงนำเข้ามานี่ นี่เลยเนาะ จากประเทศไทย บอกได้เลยว่ามีหลายสายพันธุ์ผสมผสานกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เก่าบ่ 251 บ่ 3000 บ่ หรือว่ารุ่นออกใหม่บ่นี่ เบิ่งเลยแต่ละใบนี่บ่คือกัน และช่วงนี้เนาะ ทิดแสงก็บ่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอ ลงข่าวสารข้อมูลเนาะ ก็มีแฟนคลับ FC ทักทายกันเข้ามาเนาะ ว่าทิดแสงทำอะไรยังไง ช่วงนี้ไม่เห็นได้ลงคลิปเลยก็นี่แหละเนาะ บอกได้เลยว่าบุกเบิกสวนยางปีนี้ค่อนข้างว่าหนักเติบ บอกได้เลยใกล้จะเป็นคนป่าเข้าไปในทุกวันแล้ว อันนี้เลยทุกคนเนาะ ผมก็ยาวแล้วเนาะ หน้าตาก็บอกเลยว่าหมองคล้ำเริ่มดำแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ จัดหนักจัดเต็มเนาะ คือทิดแสงเห็นสายพันธุ์ในประเทศไทยนะ เป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะ ยางพาราเนาะ แล้วก็มีการแนะนำ มีการไปหาข้อมูลมาเนาะ บอกว่า โอ้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ ออกน้ำดีเนาะ ทิดแสงก็เลยมีดินเปล่าว่างอยู่เนาะ แห่งหนึ่ง แห่งนี้นี่แหละ ปัจจุบันนี่แหละ ก็เลยจัดเลยเนาะ นี่เลย ได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเนาะ ว่าเป็นอย่างไร นี่เลยท่านผู้ชมเนาะ นี่เลยใบก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ตัวเหลืองๆ นี่ก็คือว่ามันอาจจะเต็มโตแล้วเนาะ นี่ก็มีหักบ้าง เพราะว่าทิดแสงขนออกมานี่ โอ้โห หนักมากนะ นี่ นี่ดินนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม ความหนักของดินเนาะ ขนขึ้นภูดีเลยท่านผู้ชม นี่ ประมาณนี้แหละเนาะ ตัวเหลืองๆ ก็คือมันอาจจะเต็มดินแล้วนะ ฮากมันเต็มดินแล้ว เรารีบปลูกมันก็กลับคืนมาสภาพปกตินะ ประมาณนี้ ตัวที่ยังเหลือนะก็ประมาณอยู่ 60 ปลายต้นเนาะ นี่ ตัวนี้กำลังออกใหม่ รุ่นเนาะ ก็อยู่เทิงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่เลย นี่ แต่ใบแต่ละใบแต่ละรุ่นใบจะบ่คือกันนะครับ เป็นสายพันธุ์ผสมเลย ปีนี้ปลูกรวมเลยเนาะ เป็นสายพันธุ์ไทยทั้งหมดเนาะ อยู่นี่ นี่เลยนะ นี่ ตัวหาก็เริ่มออกก็มีเนาะ อยู่ทางนี้นะ นี่ อันนี้ก็หักแล้วนี่ เนื่องจากว่าทางภาคเหนือเป็นภูดอยนะครับ แสงเอาขึ้นมานี่ โอ้โห ลำบากมากนะ ตัวที่ยังเหลือในวันนี้เนาะ วันนี้อาจจะปลูกเสร็จนะ นี่แบบเดียวแล้ว ກົງກັນຂ້າມนี่อีกไร่เนาะ ของเขา ทางนู้นเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะ นี่ เอาขึ้นมาทางนี้แหละ โอ้โห ความเหนื่อยไม่ให้พูดถึงเลย 400 นะครับ ปลูกในครั้งนี้ 400 นะ ทิดแสงเริ่มปลูกในวันที่ 25 เดือน 5 2025 นั่นเองเนาะ ก็คือปลูกนำขนนำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวที่ปลูกแล้ว นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ปลูกแล้วนะ ก็คือปีนี้ลองเปลี่ยนแนวใหม่เบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ละปีคือทิดแสงจะปลูกตัวที่มันยังไม่ออกนะ ไม่ซ้ำถุงนะ ปีนี้ก็เลยลองลงทุนเบิ่งเนาะ ซื้อตัวที่ว่านี่เลยเนาะ ซ้ำถุงเนาะ ตัวที่ว่าออกง่าออกกิ่งแล้วมาปลูกนั่นเอง นี่ ตัวนี้ก็เป็นสาลี เป็นยาง นี่ ในสวนยางเนาะ ก็จะปลูกแนวกินนำนะ นี่ หมากแตง หมากอึเนาะ สาลีบ่นะครับท่านผู้ชมนะ FC แฟนคลับมาเยี่ยมมายามทิดแสงได้นะ ทางภาคเหนือนะ นี่ หมากอึ อีกจักหน่อยก็ได้กินแล้ว นี่ สาลีเอย หมากอึเอย หมากแตงเอย เต็มสวนเลยนะครับ นี่ ขุมยางก็สิประมาณนี้นะ ที่ดิน ประมาณนี้ นี่ เป็นมือใหม่นะครับท่านผู้ชม มือใหม่เนาะ ปลูกยางมือใหม่เนาะ ลองผิดลองถูก ระหว่างต้นก็ประมาณ 6 เมตรนะ ระหว่างขุมก็ 2 เมตร 50 หา 3 เมตร บางคอกก็ไม่ถึงนะ 6 เมตรนะ ประมาณ 4 เมตร โอ้ นี่ หมากอึ หมากแตง สวยงามนะ นี่ ว้าว หมากแตง หมากอึ หลายแนวพันธุ์นะครับ หลายแนวพันธุ์ หลายแนวพันธุ์อีหลีในปีนี้ รุ่นออกใหม่ทิดแสงก็เอามาปลูกเหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็รอดูรับชมกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไร จะตายหรือเป็นนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เหมือนกัน นี่เลยครับ ตั้งแต่นี้เนาะ ขึ้นไปถึงนู่นเนาะ ถึงพุ้นนะครับท่านผู้ชม ปลูกนี่ยังไม่พอนะ มีแต่ 400 นะ ต้องได้สั่งมาปลูกอีกครับ เป็นยางพาราพันธุ์ไทยเพิ่นว่าเนาะ ต้นออกใหม่ออกเก่ามาปลูกเบิดเลยเนาะ รอรับชมก่อนต่อไปเนาะ ว่าการลงทุนครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรเนาะ ยังมีโคนมีขอนอยู่นะ ต้องปลูกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกำจัดเนาะ เดี๋ยวเอาจักรมาตัดเมี้ยนอนามัยอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้ต้องเร่งปลูกนะครับ เพราะมันอยู่เบ้านี่นานแล้ว เหิงแล้วเนาะ ถ้าอยู่เบ้าโดนมันก็อาจจะเหลืองเนาะ เราก็เลยต้องรีบปลูกก่อน แล้วจะค่อยมาอนามัยตามหลังเนาะ โคนขอนนี่นะ ประมาณนี้นะ ต้นหนึ่งนะ เป็นเงินกีบนี่อยู่ที่ 30,000 กีบนะครับ 30,000 กีบต่อต้นเนาะ ทิดแสงหมดไปนี่ก็ 300 400 ก็ โอ้ 8-9 ล้านเนาะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ มาตามสัญญานะครับ จากคลิปก่อนที่ทิดแสงจูดไร่ไปเนาะ แสงว่าจะปลูกอะไรจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ เห็นเพิ่งขุดขุมใหม่นะ ไม่ได้ปลูก นี่หาลงดินทำอิดนี่เหลืองมากเลยนะ ลงดินไปก็เริ่มเขียวมาแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามารับชมเนาะ ความเชี่ยวชาญชำนาญในการปลูกยางพาราก็แนะนำด้วยนะครับ ปลูกอย่างไรนี่ ใส่ปุ๋ยนี่ ตอนไหน นี่เพิ่งปลูกนะครับ นี่ ท่านผู้ชมดู ปลูก สั่งตรงมาจากไทยนะ กว่าจะมาถึงนะ โอ้โห เบื้องหลังนี่หนักมากนะ เพราะทางภาคเหนือเป็นภูสูงนะครับ ภูสูง ภูดอย ต้องได้แบกดินขึ้นมานี่ โอ้ ครั้งหนึ่งนี่ได้แค่แปดต้นนะ นี่ โอ้ เหนื่อย ทำยางพารานี่ <laughs> บอกเลยว่าเหนื่อยนะ ต้องรออีก เวลาอีกเนาะ 5-6 ปี ถ้าว่ายางงามก็ได้ปาด ปลูกนี่ประมาณ 400 นะ วันนี้ทิดแสงมาทำปลูก ไม่รู้ว่าจะหมดไหม ไม่หมด ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านลุ่มนะ อีกเจ้าหนึ่งเขาก็มาปลูกวันนี้ ว่านี่ท่านผู้ชม นี่ จุดลุ่มนี่แหละของเขาเนาะ โอ้ อันนี้มันกกประชันกันนะ กกนี่นะ นี่ เพิ่งปลูกนะ ออกแล้วนะ เกิดเลเวล โอ้ ตัวนี้คึมเลย ตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ เป็นปีแรกนะครับ ที่ว่ามาปลูกแบบนี้นะ ปลูกที่ว่าซ้ำเบี้ยถุงมาปลูกเลยนะ เดี๋ยวไปดู อันนี้มันอีกเจ้าหนึ่งนะครับ นี่เป็นแดน เขตแดน นี่ ทีนี้ของทิดแสงเนาะ นี่ ประชันกันเลย ซื้อของกันเลยนี่ เหลืองละ นี่ อันนี้เป็นของอีกประธานหนึ่งเนาะ นี่เลยนี่ เจ้าจะปลูกรุ่นนี้นะ อันนี้เป็นรุ่นที่ว่า ต่อตาแล้วก็มาปลูกเลยนะครับ อันนี้ นี่ นี่เป็นของเขาเจ้านะ ต่อตาปลูกเลยนี่ประหยัดงบนะ ไม่แพง นี่ประมาณนี้ ต้นยาง นี่ เบี้ยเท่าไหร่ 10,000 13,000 นี่ แบบนี้นี่ 13,000 นะครับ 13,000 กีบ เงินลาวนะ ของทิดแสงไม่ใช่นะ เป็นเบ้าเลยนี่ โอ้โห แพงมาก 20 ปลายพัน 28 หา 30,000 กีบ วิธีปลูกแบบนี้นะ ขุมก็จะประมาณนี้ นี่ คือปลูกแล้วนะ บัวมันจะออกหรือไม่ออกต้องลุ้นกันนะครับ แต่ว่าแนวพันธุ์ดีอย่างดีก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ก็เขียวขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม สองคนนะ ประมาณเท่าไหร่นี่ ทั้งหมดนี่นับแล้ว โอ้โห นี่ 300 ปลายนะครับท่านผู้ชม นี่ปลูกแล้ว นี่ต้องตีนเหยียบเหยียบ วิธีปลูกแบบลาวๆ นะครับ ผิดถูกปลูกมั่วไปเลย ทางเราฝั่งเรานะ ไม่สน บ่มีปุ๋ย บ่มีอิหยังใส่เลยนะครับท่านผู้ชม ปลูกดิบๆ เลย ถ้าดีแท้นี่ โอ้ มืออาชีพต้องใส่ปุ๋ยกันปลวกกันหยังเนาะ อันนี้ปลูกไปเลย ดินสดๆ นี่ โอ้โห โอ้ เฮ็ดของน้ำอีก <laughs> <laughs> มีคลองน้ำออกอย่างเนาะ เฮ็ดตะปลูกต่ำโพดติ นี่ท่านผู้ชมนี่ แนวพันธุ์ที่ว่า อีกเจ้าหนึ่งมาปลูกนะครับ ไม่ใช่ของทิดแสงนะ นี่เลย นี่ตาเขียวอยู่นะ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ของเรานะครับ ของเราต้องปลูกนี่เลย แบบซ้ำเบี้ยมันปลูกเลยปีนี้ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ รอลุ้นกันต่อไป คลิปหนึ่งก่อน โอ้ ประมาณนี้นะครับ ตามข้อมูลที่ว่าทิดแสงได้มาก็คือเนาะ ปลูกตัวที่ว่าแบบนี้นะ แบบที่เขาซ้ำถุงนี่ โอกาสตายน้อยสัตว์เนาะ ไม่รู้จริงหรือเท็จอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทิดแสงก็จะไปปลูกยางแล้วนะครับ บัดนี้ ถ่ายทำชมดูเนาะ ตัวที่ใบเหลืองนี่ก็คือ มันอยู่ถุงนานนะ ไม่ได้รับธาตุอาหาร เวลาเขาปลูกมาก็เริ่มใบเขียวออกมานะ นี่ อันนี้จากใบเหลืองก็เขียวแล้ว นี่เลย มือใหม่นะครับท่านผู้ชม FC ทางฝั่งไทยเนี่ย รู้เรื่องเกษตรกรเรื่องยางพาราก็แนะนำด้วยนะครับ ลุย บัดนี้ เริ่มไปปลูกยางแล้วบัดนี้ ซ้ำนะ วันนี้ยังประมาณ 100 ต้นนี่แหละเนาะ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็มี นี่คือเถียงไฮ่ <laughs> ท่านผู้ชมนี่ บังฝนนะ ชั่วคราวนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชมเนาะ แสงขอไปทำงานก่อน ไปซ้ำปลูกนี่เนาะ ตัวที่จะปลูก ยังอีก 60 ปลายต้นนะ ประมาณ 60 ปลาย ก็คือมันค่อนข้างว่าตึบนะ เขตเทิงเป็นป่าเนาะ ต้องอนามัยจึงจะปลูกได้ เดี๋ยวปลูกแล้วแล้วเนาะ เป็นอย่างไรทิดแสงจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ นี่ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับผม นี่